ก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ก็อยู่กับช่อง เอฟ เอส ที Channel นะครับก็อยู่กับรายเกมเศรษฐีนะครับกับอีเวนต์ตัวละครใหม่นะครับ Evo สีกันดีนะครับ งั้ <coughs> นก็ไปดูที่ กิจกรรมเลยนะครับอ่าวันนี้เราก็ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็อีเวนต์เลยนะครับก็ประกาศเตรียมครับล็อกอินพิเศษครับเป็นจี้เครื่องรางมาสามวันเลยนะครับ ก็ มีหมดสามอย่างเลยนะครับ แปลงรองเท้าแล้วก็หมวกกันน็อกนะครับ โอเคแล้วก็อีเวนต์พิเศษก็คือการ์ดตัวละครแบ็คการ์ดตัวละครในตำนานสุดแกร่งนะครับก็ลงที่สิบเก้า เวลาหนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มนะครับก็การ์ด ในตัวในตัวละครตำนานครับมาสามตัวละครเลยนะครับ โอเคมาสามวันโอกาสที่ได้รับตัวละครในตำนานและเพชร จะได้รับตรงนี้นะก็ตั้งแต่ที่หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ น่า ซื้อครับ จะ เป็นเงินไทยก็มันอยู่ที่มันพันกว่าบาทนี่ครับ อ่า นี่ก็ประกาศตัวละครนะครับกับกีกบเซตนะครับ แล้วก็กิจกรรมตัวละครนะครับนี่ก็ให้หาการ์ด นะครับ A อย่างละสองใบนะครับก็มีอะไรบ้างเสื้อนะครับ ก็กางเกง ก็มงกุฎนะครับจะได้ตัวนี้มานับธนู S สะสมถึง สี่นะครับ กับห้าใบนะครับ สี่ใบก็จะได้การ์ดตัวนี้มานะครับ แต่ห้าใบก็นี่ของตัวนี้เลย ก็การ์ดตัวนี้ก็คุณสมบัติของ G นะครับในเทิร์นของฉันเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองในโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กักขังฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณแบบคูณสี่นะครับ อ่าแล้วก็ส่วน skill ของมันก็คือติดตัวนะครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปภายในแถวเมื่อจบการเทิร์นของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งกับดักสปริงนะครับเพื่อ ถ้าไป ตกที่ไหนหรือเดินผ่านมันจะ สปริงกลับเลยนะครับไปที่แลนด์มาร์คที่แพงที่สุดเลยนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็อีเวนต์พิเศษก็เหมือนเดิมนะครับ นี้ก็อีเวนต์การเล่น โอเค ก็ หาได้จากไหนก็คือแพ็กการ์ดนะครับเดี๋ยวไปที่ร้านค้าแล้วกัน ร้านค้านี่นะครับแพ็กการ์ด ก็มีทั้ง ห้าใบนะครับอีเวนต์นี้ สองร้อยเพชรนะครับ นี่ก็เหมือนเดิมนะครับแพ็กการ์ดนี่เลยครับ นี่ให้เราเติม หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับนี่ประมาณ สามร้อยกว่าบาทนี่แหละ ใครอยากซื้อหรือว่าอะไร นะฮะ นะแล้วก็ยึดเครื่องราง นี่ โอเค ก็อมดาวไม่มีอะไรละ เห็นเขา บอกกันว่าอีเวนต์นี้มัน มันง่ายนะแต่ไม่มีใครทำเลยนะครับก็ขอ ผมไปดู คลิป ช่องอื่นนะครับว่ามีแต่คนผ่านอีเวนต์ดีนะครับการละคร ใช่ผ่านไปเยอะมากเลยแล้วแต่ครับ ใครจะหาก็หานะครับหรือใครจะที่จะ หาสะสมการ์ดก็ ยินดีด้วยนะครับ ผมก็มารีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ก็อีเวนต์ที่ผมขอผ่านแล้วกันนะมันยังไงล่ะ จะคุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับที่ การตัวละครใบนี้ อืม ผมก็เก็บไปก่อนแล้วกัน เห็นเขาว่าไอ้ การ์ดไอที่ออกยากที่สุดก็คือการ์ดไอ อะไรนะ มงกุฎ ใช่เห็นเขาบอกว่ามงกุฎออกยากสุด อ่าโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวคลิปยาวแล้วกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับก็ฝากช่องของผมด้วยครับ เอฟ เอส ที Channel นะครับ อ่าไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับก็สวัสดีครับ